อ่ะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของวันนี้กันด้วยเนาะวันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนคนดูนะผมทำการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของในอ่า ไอ จี ตัวเองกันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคุณผู้ชมคนใดที่สนใจลองมาดูแล้วก็ทำตามผมกันไปได้เลยนะครับผมโดยขั้นตอนวิธีก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามานะครับผมในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอช เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะครับผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ที่อยู่ตรงคอมเมนต์หรือว่า description ก็สามารถที่จะกดมาได้เลยอ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วนะผมที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะมากดสมัครกันไปก่อนได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้เข้าไปใช้งานในตัวเว็บไซต์โดยกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครนะครับผมเขาจะมีหน้าต่างประมาณนี้เลยให้เราได้กรอกชื่อนะครับผมหรือว่าข้อมูลนะครับผมตามที่เขาได้กำหนดหัวข้อกันเอาไว้แบบนี้แล้วก็ทำการสมัครกันไปนะครับผมเพียงเท่านี้ง่ายก็จะเป็นการสมัครกันได้แล้วหรือถ้าหากนะครับผมเรามีบัญชี Google Gmail อยากจะสมัครผ่านก็สามารถที่จะติ๊กลงไปที่ตรงด้านล่างนี้แล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้เลยหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมานะครับผมแล้วก็มาลงชื่อเข้าใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะอ่ะและได้เข้ามากันแล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์แล้วก็ย้อนมานะครับผมที่ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมเขาก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้เลยอ่าในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานและทำการกันไปได้มียอดเงินของ Account เราด้วยนะผมให้เช็คกันได้อยู่ตรงด้านขวามือบนตรงด้านนี้เนาะให้เราได้ดูกันว่ามียอดเงินแต่มาใช้งานกันไหมแล้วถ้าเกิดใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่มียอดเงินเพราะอาจเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินโดยกดคลิกเข้ามากันแล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆโดยสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยนะครับผมเขามีช่องทางให้เราได้เลือกประมาณนี้เลยห้าช่องทางไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับผม อั่งเปา Wallet และคริปโตหรือว่าจะเป็นช่องทางอย่างชิวเพย์ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เพื่อทำการเติมเงินกันได้เลยเนาะหรือหากเราได้เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันแล้วก็จะได้ย้อนกลับมาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมเพื่อมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆกันได้เลยก็อย่างวันนี้เรานะครับผมเป็นการจัดการเพิ่มยอดไลค์ในส่วนของโพสต์ ไอ จี เราเนาะเราก็ไปเลือกที่แพลตฟอร์มของ ไอ จี เรากันไปได้เลยนะครับผมในนี้ก็มากดที่ตัวหมวดหมู่กันนะครับผมว่าต้องการจะทำการเพิ่มอะไรเพิ่มยอดไลค์ของตัวโพสต์ก็จะอยู่แถวๆนี้เลยนอกจากตัวโพสต์แล้วเราก็ไปเพิ่มยอดไลค์ของคลิป Reel ไอ จี หรือว่าอะไรต่างๆกันได้นะครับผมเราก็ลองเลือกใช้งานกันได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆดีกว่านะครับผมก็ทำการตามได้เลยเนาะอย่างโพสต์ ไอ จี วันนี้นะครับผมผมจะขอเลือกเป็นหมวดหมู่ราคาถูกแล้วกันนะครับผมก็เลือกกันไปเลยพอเลือกหมวดหมู่กันได้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการบริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยก็คือ rate ราคาผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และก็บริการตามที่ต้องการทีนี้ให้เราได้ย้อนมานะผมที่ตัวของโพสต์ ไอ จี ของเรานะผมเพื่อมาทำการลอกลิงก์เนาะก็กดมาง่ายๆเลยนะผมที่สามจุดตรงด้านนี้จะขึ้นมาว่า copy link นะครับผมเรากดลอกกันไปเลยอ่ะและพอได้ลิงก์ของตัวคลิปกันเออของตัวโพสต์หรือว่าอะไรต่างๆที่เราต้องการจะทำการเพิ่มแล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวาง อ่าได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มาใส่จำนวนนะผมที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะก็ผมจะใส่สัก หนึ่งพัน แล้วกันครับผมให้เห็นยอดจะชัดเนาะพอใส่กันไปแล้วนะผมทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนตามที่ต้องการทีนี้ให้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ก็ได้เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมวิธีขั้นตอนในการทำก็จะประมาณนี้เลยและพอสั่งซื้อกันไปแล้วก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกตัวหนังสือเขียวๆแบบนี้ด้วยนะผมว่าได้รับการสั่งซื้อแล้วก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้เพื่อที่จะเช็คดูกันนะผมว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนโดยกดคลิกที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้เว็บไซต์เขาก็จะพาให้เราได้มาดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ง่ายๆประมาณนี้นะครับผมอย่างออเดอร์ได้ทำการไปเมื่อกี้เขาก็มีการขึ้นมาแจ้งบอกกันว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือสำหรับใครนะผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันแล้วนะครับผมเข้ามาสั่งซื้อกันแล้วออเดอร์ตรงด้านนี้ไม่ได้ขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกสถานะแบบนี้เลยอาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมเพราะเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อเป็นการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปเพื่อที่จะทำการเลือกช่องทางในการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะโดยมีสองช่องทางกันเลยเป็นตัวช่วยเหลือในช่องทาง ไลน์ ถ้าเป็นช่องทาง ไลน์ นะครับผมเราก็สามารถที่จะแอดไลน์จากตรงนี้หรือว่าจะไปสแกน คิว อาร์ Code นะผมเพื่อไปแอดไลน์นะครับผมให้ได้ไปคุยกับแอดมินโดยตรงกันเลยก็ได้นะผมหรือว่าจะสอบถามกันก็ได้เนาะหรือหากใครนะผมที่อยากจะแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับผมเพราะอาจจะไม่สะดวกผ่านช่องทางไลน์เนาะก็สามารถที่จะแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงกันได้นะผมโดยเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วเขาจะมีให้เราได้เลือกหัวข้อในการแจ้งหรือว่าจะพิมพ์เลขออเดอร์หรือว่าข้อความกันไปแล้วก็ทำการกันได้หรือหากใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาข้องยังไงแบบไหนได้สั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะดูยอดกันเลยว่ายอดเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับมาดูที่ตัวโพสต์กันได้นะว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาถึงไหนกันแล้วอย่างของเดิมของผมนะผมในโพสต์ที่ผมทำการเนาะเขามีอยู่ที่เดิมของของเดิมผมอยู่ที่สี่เนาะแล้วก็ลองดีหน้าจอไปพร้อมๆกันดูนะครับว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยัง อ่าก็นี้นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ ไอ จี ของเรานะผมเขาก็ได้กำลังเดินการเพิ่มขึ้นมาใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาใกล้จะครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเพราะผมสั่งกันไปตั้ง หนึ่งพัน เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมา สี่ร้อย จนถึง หกร้อยเจ็ดสิบ เลยนะผมพออีกรอบหนึ่งเนาะก็ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็อ่าขึ้นให้เราได้เห็นกันประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะผมก็สามารถที่จะมาลองใช้งานทำตามกันได้เลยนะครับผมวิธีขั้นตอนก็ง่ายๆหรือหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วผมรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานตัวเว็บไซต์ตรงด้านนี้ ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อเป็นคำแนะนำเพื่อนให้คุณผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนและคนรู้จักของตัวเองเพื่อเป็นการแนะนำกันได้ อ่ะในการใช้งานในตัวเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเราลองย้อนกลับมาดูในส่วนโพสต์เราอีกสักรอบนึงดีกว่านะว่าจะขึ้นมาถึงไหนกันอีกแล้วนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะนะก็จากของเดิมมีอยู่แค่สี่เองนะครับผมก็ขึ้นมาตั้งหกร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะผมก็เห็นภาพชัดๆกันเลยเนาะแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะผมหากใครที่สนใจก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูหรือใครที่สนใจใช้งานกันแล้วนะครับผมและรับชมจนถึงตอนนี้สนใจหัวข้ออื่นๆหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเช็คดูกันได้นะกับไปตัวเว็บไซต์แล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่รับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ